นี่ครับเท เทน้ำให้กิน มันเมื่อกี้ขึ้นไปกินอยู่ มามามันมานั่งรับลมนะครับ ตาเหลือกแล้ว
ถนนแล้วอ่ะ
พรบคุ้มครองหมาอยู่ไหนครับโปรดมาใช้ในบัดนี้ครับ ไอ้มโนกแล้วตำรวจว่าไงอะ ฮะ
ไม่ได้หรอกยกไปนะ
เฮ้ยตำรวจว่าไง ยกที่อะไร หมาตายดิ
ยกไปไหนยกไปทำไม
เออไปยกเพื่ออะไรอ่ะก็มาเปิดประตูเนี่ยเอาหมาออกมาก่อน
มันเปิดได้เปิดได้แต่รถมันล็อกอะพี่ ล็อกก็ปิดแม่งคืนมาดิ
เราก็ช่างแม่งมาแหละไอ้เหี้ยเอาหมาออกมาก่อน
มันหายไปตัวหนึ่งหมามีสองตัวตัวหนึ่งไม่ติด
ไม่เหมือนอ่ะนะไม่เหมือนอ่ะหนูล่าหลอกกว่า
หายใต้เบาะไอ้เหี้ยแม่งตาย ถ้าไม่เอา ถ้ามันไม่อยากเลี้ยงมาให้กูนี่กูเลี้ยงเอง
เป็นเหี้ยอะไรก่อนล้างห้ามเอาหมาไปไงวะ
เออ
อ้าวแล้วจะเลี้ยงทำเหี้ยอะไรนะ เออ ไม่เหมือน เออ เอาหมา
เอาไอ้เหี้ยเปิดกูได้ลืมแขนเลย
เฮ้ยเนี่ยมันมีเชือกอยู่
เฮ้ยไม่ใช่มึงดูหมาตัวหน้าดิหมาตัวหน้า ไอ้มโนมึงถ่ายไปด้วย
ไอ้มโนมึงถ่ายไว้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ตัวนู้นก่อนตัวนู้นอ่ะ ตัวหน้าอีกหน้า
ต้องทำการเปิดประตูก่อนนะครับ เพื่อเอาหมาออกมาไม่งั้นหมาไม่ไหวอีกตัวหนึ่งหาย
ไหวแน่หมา ร้อนนี่โอ้โหแดดได้ดูแดดดิ
เฮ้ยมันมีเชือกอยู่ที่เบาะ
เฮ้ยอีกตัวอ่ะอีกตัวอ่ะเปิดได้เอง
เฮ้ย เปิดประตูดิ
ง่ายตัวอ่ะตายแล้วมั้งตัวอ่ะ อ่ะอุ้มหมาไว้ก่อนเดี๋ยวหาหมา
นี่ครับเราไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยปลดล็อกหน้าดิ ปลดล็อกดิเออ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหมอุ้มไหมเอาเชือก
โอ้ยเหี้ย
เชือกเอาเชือกหมาด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งออกมาเลยอะ
เอาเชือกหมา
ปิดประตูปิดประตู
เอาล็อกเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชือกก่อน
เอา เหี้ยแม่งล็อก
ล็อกเลยเรียบร้อย ล็อกยัง
นี่ครับเอาออกมาแล้ว
โอ้ยมัน
นี่เอาเร็วนี่เอาไอ้เหี้ยพอเปิดประตูแม่งวิ่งออกมาเลยอะ
เอาเลย
เออวิ่งออกมาเลย
เอ้ยพี่นี่ห้องพี่ป่ะ เอาไว้ในนี้เอ็มปล่อยเลย เอาพี่เอาน้ำมาดิเติมน้ำมาหน่อย
แล้วอีกตัวอ่ะ
ไม่ต้องน้ำ
ไม่ต้องล่ามเอาไว้ในนี้เลย
นี่ไง เฮ้ยมึงถ่ายรูปมันหนกมาดิ มันหนกช่วยชีวิต
เอออุ้ยโคตรเท่เลยมันโหนกมึงอ่ะ
อุ้มมาพี่เอาอุ้มไหมไว้
ถ่ายกล้องไว้หลายตัวกันก็ ดูดิ เห็นไหมมันไม่กัดหรอกมันรู้ว่าเรา
เฮ้ยเอาพัดลมมาดิ
เอาออกยังไงอ่ะ
อุ้ยโคตรเท่เลยมันโหนก มึงไม่ช่วยอะไรเลยมึงมาเนี่ย มึงมาอุ้มหมามึงหล่อมาก
มันหน่อยเหี้ยมีกล้องไม่เปิดกล้องมึงอะทำงานให้เปิดกล้องได้ไงวะ
แบตโอ้โห นี่ดูนะครับ อาสากล้องแบตหมดครับ
อยากกูไม่ได้ไม่กลัวแล้วพวกมึงอ่ะ
เออ
เอ้พี่เอาไว้ในนี้เลย
เอาไว้ข้างใน
พี่ไว้ไงเลยเนี่ย
ไม่ต้องล่ามไว้ข้างใน
เอาไว้ไงไม่ต้องล่ามอ่ะ
เออเอาไว้ข้างในก่อน
ขอน้ำเลยขอน้ำ
ถ้าเกิดเขามาโวยวายบอกให้ไปคุยที่โรงพักเลยไปหาตำรวจ
เดี๋ยวลูกหมูจัดการบอก
เอาพัดลมมาพัดลมอ่ะ
ไอ้มันมีที่เยี่ยวที่ขี้ที่เยี่ยวป่ะล่ะ
ไม่เป็นไรขี้เยี่ยวไปในนี้เลยช่วยเหลือมันแล้ว
เย็นอยู่เย็น
เห็นไหมตอนแรกตัวเล็กมันเห่านะ
เออ
มันรู้ว่าเราไม่ได้นี่
ตอนแรกคนมาดูมันมันเห่านะตอนนี้มันไม่เห่าเลย
เปิดก่อน เอาพี่เอาพัดลมไปเปิดเข้ามาข้างในดิ
ดูแลหมาอย่างดี
เอาไง
เฮ้ยคิดค่าค่าค่าหมาด้วยบอกพี่
อ่ะ
หมาตัวเป็นหมื่นเลย
เฮ้ยหมาออกหมาออก
ร้อยวันหนึ่ง
เฮ้ยหมาออกแล้ว
มันชื่ออะไรวะโอ้ชื่อไอ้รอดไอ้รอดหนึ่งไอ้รอดสอง
แหละไว้งั้นอ่ะพี่ปิดประตูเลย
เอาเลย
เปิดพัดลมให้มันพอ
หิวน้ำอยู่ มันเย็นอยู่
ร้อน
เนี่ย
พี่เขาด่าเรียกไปเรียกเอ็มเนี่ยเอ็มอยู่
ฮะเรียกกูไหมกูกลับบ้านแล้ว กูไม่เกี่ยว
เนี่ยเนี่ยปลั๊กนี่ครับ
เป็นไรแล้วเขา
เจ้าของไปเกาะล้านครับ
นี่
ให้หมาปล่อยหมาไว้กลัว ไปเกาะแล้วอายหมามั้งเอ้ยมีหมาเป็นอายยังไงก็ไม่รู้
กดไปเลยพี่กดหน้าพัดลมลงเลย
ดูดิ หิวน้ำขนาดไหน
นั่นแหละเปิดไว้งั้นแหละ
พี่พี่หันพัดลมเข้ามาข้างในเอาพัดลมมาในนี้
ดันมันตัวเข้ามา เออ
เฮ้ยมาเอาตัวเล็กกินน้ำก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ไปกินเดี๋ยวมันก็ไปกิน
ดูไอ้หน้าย่นกินน้ำอยู่
โอ้ย
ผมไม่หิวน้ำเฮียดูดิ
แต่มันร้อนขนาดนั้น
โอ้ยดีน่าดีใจลูกดูทำหน้าดีใจ
แน่แน่แน่มึงพูดได้มึงคงบอกกูแล้วนะสิ ว่ากูเกือบตาย
ตอนแรกมาส่องมึงยังเห่าอยู่เลย
เออ
โอ้ยดูดิ
ตอนนี้ถ้าเกิดหมาหายก็เฮียแล้วนะครับ
บ้าเขาอยู่กับร้านนี่
ต้องปิดประตูดี
ใช่เขานั่งอยู่นี่เขาไม่ไปไหน
ๆเฮ้ย พี่หาอะไรของประตูไว้
ล็อกเลยก็ได้
เออ
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละไม่ไปไหนแล้วเฮ้ยไอ้เชี่ยประตูนี้เปิดได้ป่าวะน่ะอันนู้นน่ะหาได้
โอ้ยมันคงไม่ไปหรอกไอ้เฮีย
ไม่ใช่บอกว่าหมา
เอาไม่เดี๋ยวเขาหลุดไปงานงอกไอ้เหี้ยวิ่งไล่จับหมา
เออไอ้ไอ้หน้าย่น
ล็อกไปแล้วรถอ่ะ
รถล็อกแล้ว
ฝากฝากเออ เขาฝากไว้จอดในร้านปลา บอกเขาเลย
เอ็มลง
ในร้านปลา
จะลงเพจได้ลงส่วนตัวเลยเขาก๊อปไปลง
รอไลฟ์อยู่ เฮ้ยเฟซเฟซเอ็มชื่ออะไรวะ
สุดที่สัตว์
สุดที่สั่งเดี๋ยวจะแชร์
โอ้ยรถยกมาเลยมาทำไม
เอารถยกจะมายกอีก
ออกมาแม่งซัดน้ำใหญ่เลย
เดี๋ยวจะว่าต้องกินน้ำอยู่แล้วล่ะ
โอ้ยแม่งกินน้ำไม่หยุดเลยไม่หยุดเลย
เจ้าของแม่งทิ้งไงวะ
มันไม่ทิ้งมันไปกอ
ไปจอดแล้วหมาไว้ในรถ
เออ
เปิดจบเปิดไว้แค่นี้ ผ้าไม่มีนะผ้าเราคุมไม่ได้
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ
เอออยู่ไหนแต่ตัวเล็กไม่กินน้ำเลย
น้ำมันร้อนมากๆมันกินเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวช็อก
ถูกต้องครับเดี๋ยว
นั้นมีดหั่นหมาด้วยนะ
ที่อยู่ตรงนี้ก็จะดูแลให้ครับ
เจ้าที่ลานจอดรถ
ไปลานจอดรถได้
ต้องขอบคุณพี่คนนี้นะครับ มาก็เท่หน่อย
เฮ้ยตำรวจมาใช่ไหมนี่เราห้ามเขาไม่เขาจะมายกรถคุณไปนะ เหมือนคุณโดนค่ายกเป็นพันนะ
เฮ้ยเอ็มถ่ายคลิปรถยกด้วย
นี่ แล้วคันนี้นะครับ ไม่มีทรัพย์สินอะไรที่เสียหายว่าเราถ่ายกล้องกันหมดแล้ว เจ้าที่จะมายกรถ
สิ่งมีชีวิตที่เราต้องควรดูแลไม่ใช่ว่า
อะไรนะครับ
มาทิ้งเอาไว้อย่างนี้ไม่ใช่
ขอสัมภาษณ์หนะครับ
ถ้าคุณรักหมาจริงๆอ่ะคุณก็ต้องดูแลเขาอย่างดี
ใช่
ไม่ใช่ว่าเอออยู่ดีๆคุณจะมาฝากหมาไว้ทั้งหลักทั้งหมาทั้งรถมันไม่ใช่ คุณต้องดูแลดีๆถ้าคุณรักหมาจริงๆอ่ะเออเห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเรามาทำลายทรัพย์สินคุณนะแต่ว่าเราดูแลทรัพย์สินให้คุณ หมาที่คุณรักอ่ะถ้าคุณไม่รักอ่ะคุณไม่ต้องเอามา
เจ๊เป็นอะไรครับเป็นคนดูแลสถานที่
แต่เราแบบเป็นคนที่เห็นไง
คนดูแลสถานที่
ในรถเราเป็นคนที่เห็นในเห็นรถเห็นหมาอยู่ในรถไม่ใช่คนดูแลหรอกเป็นคนที่เห็นอยู่ในเหตุการณ์อยู่ในรถน่ะ
แมว หน้าเหมือนเมเลย เมอุนจิอ่ะ อ้าวเฮ้ยดวงหายเหรอวะ
ไอ้อ้วนเฝ้าสาดน้ำไม่ห่างเลยวะ
เออคนหิวนะโอ้ยหมามันขี้ร้อนตายเพิ่งนะ
ตัวเล็กออกมาแล้วนอนแล้ว ดูไม่ห่างพัดลมกันเลย
นี่ มันเฝ้าอ่างน้ำ
แพ้มาแพ้ได้เปล่าเปิดสาธารณะเปล่า
เออคุณเป็นเจ้าที่คุณช่วยยืนยันหน่อยครับว่าเราไม่ทำทำลายทรัพย์สินเขาครับ เออ เออ
หมาตัวนี้ไม่ขี้ร้อนด้วยเนี่ยเออ หมาแพงนะเนี่ยอันนี้ปัก
ไอ้อันนี้อันนั้นอะไรวะเอสยี่ห้ออะไรนะ
ปักไหม
นะ
โน่นหน้าวิน
เออเรียกไป นี่เจ้าที่ตำรวจมายืนยันนะครับ
พี่เอาออกมาแล้ว อยากอยู่เนี้ยหมา อันนี้
อันนี้อันนี้
ก็มันรักหมาไงไม่เอาหมาไปด้วย
ทีแรกไม่กล้าเปิดมันล้วงได้เห็นเชือกตำรวจนะครับอันนี้มันร้อนจัดมากแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่มันคิดยังไงมันเอาหมาไว้ไม่เอาไปด้วย
ไม่รู้ไงครับ
เขาอายมั้งครับ
โอ้รักหมาก็เอาหมาไปด้วยแล้วเนาะ
หมานอนแล้ว
กินน้ำใหญ่เลย
นอนแล้วไม่ไหวแล้ว
นี่ไงมันนอนมันร้อนนั้นไอ้ยี่ตัวมันไหน
ไปด้วยดิ
ตัวมุดเออมุดมุดต้องมุดนี่ฮะ
กันนี่แหละปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ
ข้างหลังข้างหลัง
ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ เอาหมามาด้วยไม่เอาหมาไปไปด้วยเที่ยวด้วยโอ้ตายทำไม
มันร้อนนานตั้งแต่เจ็ดโมงครับ
ล็อกครับแต่เราเอามือเกี่ยวเพราะหมามันห้อยแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ พันอะไร
เนี่ยปักกับอะไรอีกตัว
พลอยชิสุ
ชิสุหรืออะไรไม่รู้
หมานี่เลยนะมีราคาอีกห่างนะ
ปัก
พลอยชิสุตัวหนึ่งค่ะแล้วก็ปักค่ะ
หมา
สอง
สองตัวไอตัวเล็กอะ
ใครใครรับฝาก ใครรับฝากรถอยู่นี่
มันมันทอดมันมัน
มัน
มันมันเป็นเวรครับ
แล้วเขาก็บอกเขาวิ่งมาบอกค่ะว่าพี่ครับผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจลืมหรือเขาลืมไอ้เขาตั้งใจหรือเขาลืมหมาไว้ในรถกันแน่แต่เขาเปิดเอาไว้อะค่ะคุณตำรวจแต่เราเห็นว่า
มันไม่ใช่มันร้อนมันอยู่ไม่ได้
โอ้ยร้อนเอาพัดลมไปเปิดไม่เลยตอนแรก
คนยังอยู่ไม่ได้เลย
เบอร์โทรไม่มีอ่ะ
ไม่มีครับ
เขาไม่ทิ้งเบอร์โทรให้เลยเหรอ
ไม่ครับ มานี่แล้ว
ได้ไปทิ้งหมาไว้อย่างงี้
เงยหน้าขึ้น
เงยหน้าขึ้น
เงยหน้าขึ้นมา อายอีกอายเงยหน้าไหม หันหน้ามา
นั่งไม่ตัวเมียป่ะวะ
นั่ง
อ๋อสองตัว
นั่งลง
โอ้ย
หน้ามา
มันก็หิวน้ำ
เฮ้ยเป็นไงอะ มาบอกได้เลยไง
ไม่ใช่ครับตำรวจอะไรพกมีดมีดด้ามเบลเลอร์เลยครับ มีดมีดพกอยู่ข้างบ่อครับด้ามเบลเลอร์เลย ไม่ใช่ใครตำรวจหรอก ตำรวจตำรวจไม่พกมีดนะครับตำรวจพกปืน
เออหมามันก็น่ารักมันไปทิ้งไว้ในรถ
มันหลับเสื้อมาห้อยให้สวยเฉย
มันหลับเลย
มันเลือก
ไม่มันหมามันพันนี้ด้วยมันไม่ทนอ่ะ
มันขี้ร้อนเลย
พันนี้มัน
ไอตัวเล็กมันน่ารักว่ะดูดิ
ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ภารกิจ ลุล่วง ลุล่วงไปด้วยดี
ดูกินน้ำอีกแล้วเห็นป่ะคิดได้ไงทิ้ง